เอาวางแยกไว้เดี๋ยวแม่แล้วไหนของเพื่อนใส่ให้เพื่อนอันไหน
นี่
เอาเทจากถุงก่อนลูกอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของเพื่อนนะของน้องกร
เอาเทจากถุงก่อนเอาเทจากถุงก่อนแล้วเอาแล้วหยิบอันไหนที่เอาไปโรงเรียนเอาใส่ถุงไป เอาเทจากถุงก่อน เทเอาดีๆอ่ะ แล้วไหนที่จะเอาไปโรงเรียนเอาหยิบใส่ถุงไปอันไหนของเพื่อน อันไหนที่จะเอาไปโรงเรียนอันไหนของน้องกร
เจอหน่อย
อ่ะใส่ถุงไปเอาถุงมา
เจอหน่อย ของเด็กนี่มันถุงผิดแล้วนี่
ไม่เป็นไรหยิบใส่ถุงไปไม่เป็นไร หยิบถุงขึ้นมา
แกะ
อันไหนใส่ถุงไปอันไหนที่จะเอาไปโรงเรียนครับ
เออ
อันไหนมั่ง
อันนี้
ฮะ อันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของน้องหรือของพี่กรณ์
ของน้องกร
อันนี้ของพี่กรณ์เหรอ
ใช่
ไหนดูสิ
นี่ของน้อง
อันนี้อันไหนจะใส่ถุงไปอันนี้อ่ะ
อันนี้
อันนี้ซีมอน
ซีมอน
ปาปริก้าอันนี้ไปโรงเรียนใช่ไหม อันนี้ของน้องกรณ์หรือของเพื่อน
ของอันเนี้ยของน้องกรอันเนี้ยของเพื่อน
ของเพื่อนเดี๋ยวแม่แยกให้อันนี้ของน้องกรณ์มีแค่นี้เหรอ
แป๊บนึง
น้องกรณ์แค่นี้ใช่ไหมของน้องกรณ์เองอ่ะ
ต้องหาของเพื่อนแป๊บนึงอันนี้ของน้องกรอันนี้ของเพื่อนเดี๋ยวจะหาอีก ของ GM มา เอาเนี่ย อันนี้ของ GM แล้วก็เบส
ของ GM กับเบส
อันนี้ของน้องกร
ของน้องกรณ์แยกไว้เดี๋ยวแม่ใส่ถุงให้ต่างหาก อันนี้ของน้องกรณ์ใช่ไหม
ใช่
ของน้องกรณ์แยกไว้ก่อนแล้วแม่ใส่ถุงอันนี้ของน้องกรณ์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคงั้นเอาของเพื่อนมาใส่เอาของเพื่อนเป็นสาหร่ายใส่มาของเพื่อนสาหร่ายเอาใส่มาเอาใส่ในถุงมา
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของน้องกร
อ๋อแค่นี้ของเพื่อนสองคนนี่เหรอ
ใช่
มีสามแม่เห็นน้องกรณ์ซื้อมาสามอันไม่ใช่เหรอสาหร่ายอ่ะอ๋อสองคนของ GM กับเบสสองคนใช่ไหม
นี่ของน้องกรด้วย